หน้าบวมมาก ตื่นเช้ามากที่ตีห้าครึ่ง วันนี้เป็นวันแรกที่น้องพิมจะได้ คือมันเปิดเทอมมาได้ประมาณสามอาทิตย์แล้ว แต่เป็นวันแรกที่จะได้ไปโรงเรียน เพราะที่ผ่านมาเปิดแล้วเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ วันนี้จะได้ไปเรียนที่โรงเรียนจริงจังแบบจริงๆนะไปปลุกเขานะคะ ไม่ตื่นเลยค่ะตีห้าครึ่ง พิมพ์ ตื่นแล้วค่ะ วันนี้ไปโรงเรียนวันแรกนะ พิมพ์ เร็ว เดี๋ยวสาย เขาต้องให้ไปถึงก่อน เจ็ดโมงสี่สิบนะลูก แย่แล้ว เออ เดี๋ยวไม่ทันลูก เร็ว เร็ว น้องพิมพ์ พิมพ์เอ้ย เอาอีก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  ตื่นได้แล้วค่ะ
นี่ นี่ที่นอนตรงนี้คือที่ปลาปลานะเนี่ยดูดิ
เออ ดูดิ กิ้งเลย
ที่ปลาทุกวันอ่ะ
ที่ตัวเองเท่านี้ ไม่นอน นอนกิ้งไป แล้วป๊าก็เลยต้องขยับไป แล้วเหลือที่นอนแม่แค่นี้ แล้ว น้องพิมพ์ รู้เลย เก่งมาก ไม่รู้ว่าง่วง ปกติไม่เคยตื่นเช้าอย่างนี้เลย เรียนออนไลน์ก็ตื่นใกล้ๆแปดเลยใช่ไหม เพราะว่าเดินไปแค่นี้ก็เรียนแล้วเนี่ย สองเก้า อีโน่นั่งรถไปแล้วแต่อาบน้ำแต่งตัวด้วยป่ะ เร็วเร็วเร็ว โอเค โอเคก็ลุกมาเลยเข้าห้องน้ำค่ะ มาค่ะ เก่งมากลูกป่ะ เฮ้ย ไม่สลบแล้วลูก ไป เก่งค่ะ
เป็นไงคะไหวไหม
อะ
ไหวไหม
ไหวนะ
ไม่ไหว
แค่มุนไหวไหม
<laughs> ไหวสิคะ ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
หกโมงมั้ง เดี๋ยวดูก่อน หกโมงเช้าแล้ว ไป เราต้องรีบออก เพราะเราไม่รู้ว่าการจราจรจะเป็นยังไง แล้ววันเนี้ยหลายโรงเรียนอ่ะ เปิดในกรุงเทพเนี่ยนะ เปิดเรียนวันนี้ หลายโรงเรียนก็คือปิดออนไลน์กันมาแล้วเปิดวันเนี้ยซะส่วนใหญ่ แต่มีหลายโรงเรียนก็ยังไม่เปิด เปิดวันที่แปด คือไม่ได้หลายน้อย ส่วนมากก็เปิดวันนี้เลยล่ะ แต่วันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะได้ไปเรียนโรงเรียนแรกจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นนักเรียนจริงๆ ไม่ใช่นักเรียนทดลองเรียนแบบคราวที่แล้วนะ โอ้ย แล้วก็วันนี้ครูก็เขียนมาว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด เขาก็จะมีการแบ่งรอบว่าก็คือพยายามให้ไปตามเวลานี้ มันจะได้ไม่หนาแน่นมากที่โรงเรียนไง ก็คือว่าให้เด็กเล็กถึงเด็ก คือเด็กพริมอะเป็นเด็กเขาเรียก primary ใช่ไหม เด็กประถมเนี่ย ก็คือให้ไปเวลา เจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงสี่สิบ ห้ามเกิน เจ็ดโมงสี่สิบ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กน้อยแบบอนุบาลอะไรแบบเนี้ย อันนี้ให้ไปประมาณ แปดโมง ส่วนขากลับเนี่ย เวลารับของพิมพ์เลิกประมาณ สี่โมง เอ้ย สองโมงสี่สิ ห้า อ่าก็จะมายืนรอแม่อยู่ที่หน้าโรงเรียนโอเคไหม
หึ
อ่า
นั่งเลยเลยเหรอ
ฮะไม่ใช่หน้าโรงเรียนตรงข้างหน้าตรงหน้าตึกที่เขาให้วนเข้าไปรับไงวิธีการไปโรงเรียนแล้วเนี่ยคือไม่เอ๊ะเราต้องกินข้าวในรถใช่ไหมหรือกินที่บ้านหรืออะไร
อ๋อ กินในรถสิคะ
เราจะไปกินในรถอ่ะวันนี้ข้าวเช้าเป็นอะไรคะ ปังไส้กรอกกันนมเอานมลืมนมนั่นไงเห็นไหมอันนี้หนักมากเลยเดี๋ยวป้าช่วยถือแม่แม่ถือให้ เดี๋ยวแม่วิ่งไปเอานมหนูเดินไปรถไปก่อนก็ได้ค่ะ
ยังไม่สว่างเลยจิ๋ว
เออนั่นสิคะ
ทำไมมันยังไม่สว่างอ่ะ
นี่เราต้องใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไปเหรอคะมน
ไม่ไม่เดี๋ยวพอหน้าร้อนอ่ะเดือนหน้าเดือนอะไรเงี้ยมันจะเริ่มเราจะออกแล้วมันสว่างแล้วเพราะนี่มันเดือนกุมภาไงอะไรนะ
เวลาก็เท่าเดิมสิ
ก็เวลาเท่าเดิมแต่ว่ามันจะเช้าขึ้นไงอ้าวไม่รู้กันเหรอเนี่ยรู้สิ
รู้แต่มันจะรู้มันก็เหมือนเดิมไง
อ๋อหมายถึงว่าทำไมเราต้องใช้ชีวิตเช้ามืดเงี้ยเหรอเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะเดี๋ยวถ้าไปย้ายได้ย้ายไปอยู่บ้านใหม่เมื่อไหร่นะป๊ามันอาจจะอ่าตื่นเช้าขึ้นกว่านี้ได้สักครึ่งชั่วโมงหรืออะไร
อืม ไม่ใช่หรอกบ้านใหม่เราจะให้กงไปส่ง
อ๋อเราไม่ต้องตื่นเช้าอ่ะแล้วลูกอ่ะ ตื่นเช้าเหมือนเดิม <laughs> เอาก็คือต้องไปโรงเรียนนะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ตื่นสาย ขี้โกงอะไรแต่เล็กๆแม่ก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะ
ก็ชีวิตนักเรียนเป็นอย่างนี้แหละ
เออใช่ ตอนนี้นะคะรถมันไม่ติดเลยเรามาถึงจะถึงโรงเรียนอยู่แล้วว่าป๊าทำไงดีอะ
กี่นาทีอ่ะสิบนาทีอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ออกจากบ้านกี่โมงนะกี่โมงนะ หกโมงครึ่งเหรอ
หกโมงสามสิบสี่
หกโมงสามสิบตอนนี้หกโมงห้าสิบสี่ก็เป็น
หกโมงสี่สิบกว่า
เออสี่สิบกว่าเพราะว่านี้มันนาฬิกานี้มันเร็ว
สิบกว่านาทีเอง
สิบกว่านาทีเองเอาทำไมวันนี้เร็วมากเลยลูก ฮะ
ไหนบอกว่าต้องตื่นตี
ใช่คือปกติตรงเนี้ยรถมันติดมากกลับรถมาตรงเนี้ยรถติดมากเนอะพี่อยู่เนอะกลับมาแล้วเส้นเนี้ยติดแต่วันเนี้ยไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียว มันก็เลยมาถึงช้าครูบอกให้มาถึงเจ็ดโมงอ่ะเรายังไม่ถึงเจ็ดโมงมาถึงแล้วทำไงดีอ่ะเขาบอกว่าจะไม่ให้นักเรียนเข้าโรงเรียนก่อนเจ็ดโมงนะคะ
เอ้า จริงเหรอ
จริง แล้วเราจะทำไงไปจอดที่ลานจอดรถก่อนเหรอ มาถึงเช้าเกิน อ่ะมาถึงแล้วแล้วเขาบอกว่าห้ามเข้าก่อนเจ็ดโมงเออมาเช้าเกินนี่อ่ะ
เดินมาก็เป็นสถาน
มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวดู
เพราะได้เลยอ่ะเนี่ยถ้ามีคนใหญ่แบบนี้
มีคนเดินลงมาอย่างเพราะเขาบอกไว้เลยว่าจะไม่ให้เข้าไปข้างในอ่ะไม่รู้ในจดหมายเขาว่าอย่างนั้นนะนะ
นี่มีคนมานั่งรอเพียบ
ไหน
เนี่ยมีคนมาปาร์คแล้วก็ลงไปส่งด้วย
เออใช่เอางั้นเราก็ลงไปส่งได้สิ
อ๋อนี่ไงมีเด็กมาแฮงอยู่หน้าโรงเรียนด้วย
ใช่ไหม อ๋อเขายังไม่ให้เข้าไงเด็กก็เลยมานั่งรอกันอยู่ตรงนี้
มีเพื่อนมีรุ่นเดียวกับหนูด้วยค่ะ
มีไหมมีเพื่อน ห้องเดียวกับหนูเลยปะ
ไม่แน่ใจค่ะ
อ๋อหรือรถขวามือนี่เขารอคิวจะ drop เหรอใช่ไหม
ไหน
ขวามือนั่นนะเกี่ยวไหม
ไม่ใช่มั้งเขาก็แค่มาจอดแหละ โอ้นี่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเลยนะ <laughs> ท้องฟ้าเห็นไหมพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเลยท้องฟ้าสวยงามอ่ะ
จอดไหมคะ
เดี๋ยวเราจอดก่อนละกันค่ะแล้วพอเจ็ดโมงแล้วเราค่อยให้พิมพ์ลงไปโอเคไหมนะอ่ะเราดูทีวีต่อละกันอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่เซนต์สตีเฟนค่ะ
โอ๊ย
อย่างเป็นทางการ ขอให้หนูโชคดีมีความสุขกับโรงเรียนใหม่
ต้องปิดเครื่องก่อนค่ะ ต้องปิดเครื่อง
เอ่อปิดเครื่องก่อน ปิดก่อนแล้วปิดเลยเหรอ ปิดเสียงก็ได้
ปิดปิดได้เลยค่ะ
เพื่อหนูอยากจะไลน์มาหาแม่ว่ายังไงอยู่ถ่ายรูปในโรงเรียนให้แม่ดูไหม
ไม่เอาค่ะไม่อยากถ่ายแล้ว
หืม มันเหมือนมันมีตรงนี้เล็กๆอ่ะ
มันไม่มีกระเป๋าอะค่ะ
เออมันไม่มีกระเป๋า
อ๋อเหรอ
อืมแล้วจะใส่โทรศัพท์ยังไงคะเนี่ย
เออไม่มี
ไม่มาหรือมันมีแต่เราใส่ผิดทางหรือเปล่า
ไม่ผิดนะลูก ไม่มีนะลูกไปหากระเป๋าไม่เจอเดี๋ยวใส่ในเป้มาแม่ใส่เป้ให้ ใส่ช่องหน้าของเป้นะ ตื่นเต้นหัวใจจะวายด้วยนะ ไม่ตื่นเต้นด้วย
ไม่เอาไม่เอา
ก็เคยมาแล้วนี่
เคยมาไปแล้วนี่เออ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นี่นะ กระเป๋าหนักมาก
คนนี้ครูใหญ่นะคะ มาต้อนรับเด็กเลยค่ะ
ใช่ใช่เป็น principal principal ใช่
เป็นครูใหญ่ที่เคยมาคุยด้วย ค่ะเข้าไปแล้วค่ะ
เข้าไปแล้ว จะแอบดูเขาก่อน
เป็นไงคะ
ฮะ
เป็นไงบ้างคะ
เขาก็ เขาคงตื่นเต้นแหละเขาคงตื่นเต้นเพราะว่าเขายังไม่ค่อยรู้จักใคร
ตื่นเต้น
ไปไหนแล้วล่ะ
อ่าส่งจิวเสร็จมาทำอะไรดีคะ
<laughs> ไม่รู้ป้าบอกว่าเช้าอยู่ลงไปอตกกันไหมไปซื้อกับข้าวมากินตอนกลางวันหรืออะไรอย่างงี้
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งจ้ะ
<laughs> มาอตกค่ะมาตลาด อยู่ใกล้ๆเลยเช้าตรู่ อ๋อเขามีแบบใส่บาตรกันตรงนี้ด้วย
อืม ไม่ใช้ชีวิตแบบนี้มานานมากเนาะ
ใช่
นานแล้วนะกินนะไม่กินนานแล้ว
เอาปะ
เอาค่ะที่ร้านนี้ที่เป็นประจำ
เขามีกั้นกันไอ้นี่ด้วยอ่ะเมื่อก่อนไม่มี เขียวหวานเนื้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ขนมจีนแกงปูชุดหนึ่งค่ะ
อร่อยครับอันนี้
ข้าวเหนียวดูน่ากินดีเอาข้าวเหนียวดำกลอยอะค่ะ เอาโจ๊กอตกไม่มีแต่ถ้า
โหนี่ก็ได้มาเต็มแล้วนะครับมันเลย
เออ อันนี้มื้อมื้ออื่นไงในมื้อเช้าเนี้ยจะกินโจ๊กไม่มี